สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นมัสเตค่ะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับพี่สาวของเรา พี่สาวของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อกวิตาค่ะ
ชื่อกวิตานะคะ เป็นพี่ที่ทำอาหารสตรีทฟู้ดหรืออาหารอินเดียเนี่ยอร่อยมาก วันนี้เนี่ยเราก็เลยเชิญมาประเดิมในนมัสเตหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็คือสอนทำสตรีทฟู้ดอินเดียหน่อย
อ๋อสตรีทฟู้ดอินเดียเป็นอะไรที่ทั้งโลกอ่ะชอบมาก แล้วอาหารอินเดียเป็นอะไรที่แบบนิยมทั่วโลกเลย
เหมือนจริงๆคนไทยเองอ่ะก็อินกับสตรีทฟู้ดอินเดียเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันนะคะ
อืม วันนี้พวกเราจะทำ Pav Bhaji
Pav Bhaji ใช่ไหมคะออกเสียงถูกไหมคะ Pav Bhaji
<laughs> เปา
เปา
บาจี
บาจีอ่ะบะบาจีเปาบาบาเอาเปาบาจีนะคะ
บาจี ใช่ ไม่ใช่บาจี้นะคะ ไม่ใช่บาจี้
จริงๆอันนี้เนี่ยจ๋าเคยได้ยินมาว่ามันคือฟาสต์ฟู้ดอินเดียที่เป็นแบบสตรีทฟู้ดแท้ๆเลย แล้วก็เคยไปกินที่อินเดียมาด้วย
ใช่
เออเดี๋ยวขึ้นรูปอวดกันหน่อย เหมือนไปไม่ถึงอินเดียถ้าไม่ได้ไปกินน่ะ
ค่ะ ใช่ เริ่มทำกันเลยนะ
ได้ค่ะได้ เริ่มแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนคะ
เอออย่างแรกคือต้องเปิดกระทะก่อน
อ๋อถูกต้องค่ะเนี่ยอันนี้ถูกค่ะ อันนี้ถูกต้องเปิดกระทะนะคะ
ไม่เปิดกระทะก็ทำ
เอาเราทำไม่ได้อันนี้ถูกค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระทะแป๊บนึงเพราะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
One hour later.
โอเคอย่างแรกคือต้องใส่น้ำมันนะคะ
อ่ะ
ใส่น้ำมันเยอะๆเลยอาหารอินเดียไม่ต้องกังวลเรื่องความอ้วนนะ
เพราะว่า
อ้วนอยู่แล้ว <laughs> ต้องรอให้มันร้อนๆถ้าน้ำมันร้อนอะอาหารก็ยิ่งอร่อยเวลาผัด
<laughs> อ่ายิ่งร้อนอาหารยิ่งอร่อย
ต่อไปก็คือใส่ใส่จีรานะคะ
อะไรนะ อ่ะก็คือเม็ดยี่หร่านั่นเองนะใส่ไปเลย
ไปเลยเอ่อประมาณสามช้อน
เนี่ย สามช้อนนะคะ
ผัดไปเรื่อยๆอย่าให้มันไหม้
อ๋ออยากให้เม็ดมันไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องแค่ออกน้ำตาลนิดนึงอย่างเดียวแต่ว่าห้ามให้ไหม้
อ๋อ โอเคก็คือกลิ่นของเม็ดยี่หร่าเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีกลิ่นของเขาที่แบบเสริมให้อาหารอร่อยใดๆใช่ไหม
มันทำให้ทุกผักอ่ะยิ่งหอมเข้าไปใหญ่
อืม
หลังนั้นนะคะต้องใส่ชิมลามิร์ช
พริกหยวก
พริกหยวกใช่
อ่ะวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ทั้งภาษาภาษาอินเดียแล้วก็ภาษาไทยนะคะ
จะได้รู้อินเดีย
จะได้รู้อินเดียด้วยใส่เข้าไปเลยนะใส่พริกหยวกนะคะ
ผัก ผัดไปเรื่อยๆเลย
ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ต้องให้ผัดจนมันอะเบานิดนึงเบาในไทยอะไรนะ
นึงนะเบาในไทยเบาในไทยก็คือเบาเดี๋ยวกันนะให้เสียงมันเบาเหรอ
ไม่ให้มันแบบนิ่ม
ให้มันนิ่มอืมคือใส่ทั้งพริกหยวกสีแดงสีเขียวเนี่ยเพื่อให้ได้ความหอมทั้งสองสีเลยแต่ถ้าคุณบอกว่าบ้านคุณมีสีเขียวใส่สีเขียวได้ไหมก็ได้สีเหลืองก็ได้
ทีหลังนี่ก็ใส่
ถั่วลันเตา
มัตเตอร์
อ่ามาภาษาอินเดียพูดว่ามัตเตอร์
หายแข็งแล้ว มันต้องแช่น้ำสักพักมันจะได้อ่อนลง
อ
แล้วค่อยเอามาผัด
ืม อ่า ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ค่อยเอามาผัด โอ้โห
ผัดไปเรื่อยๆนะ
ตอนนี้เนี่ยกลิ่นหอมพริกหยวกกับเม็ดยี่หร่าหอมมากๆเลย
อืม โอเคใส่นี่เสร็จหลังนั้นก็ต่อไปด้วยโกบีกับกาเจนะคะ
อ่ะ ก็คือโกบีก็โกบีก็คือกะหล่ำดอก
กะหล่ำดอกใช่
ตอนนี้ภาษาไทยก็ไม่รู้แล้วนะคะ แล้วก็แครอทนะ ตอนนี้ error
ใส่เข้าไปเลยเนาะ
อ่า
ไปเรื่อยๆผัดไปด้วย
ผัดรวมเข้าไปเลยสีสวยมากเลยนะคะ
ผัดไปด้วยเต้นไปด้วยเนาะเหมือนบอลิวูดอะมันต้องแบบ คนอินเดียทำอะไรก็ต้องเต้นทุกที่เนาะ
โอ้โห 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 เชฟโอลิลา เออ
ต้องมีลีลาเชฟก็ต้องมีลีลาเนาะแต่มันหนักไปนิดนึง
โอ้โห <laughs> เชฟบอกว่ากระทะมันหนักไปนิดนึง
ต่อไปก็ต้องใส่ टमाटर นะคะ
ก็คือมะเขือเทศใส่ลงไปเลย
อันนี้ใส่เยอะ
ปกติที่ทำอาหารอินเดียบ่อยไหมคะ
ๆก็เรื่อยๆนะ ชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็ว่างเมื่อไหร่ก็ลองอาหารแปลกๆเรื่อยๆ แต่อินเดียมันสนุกเพราะมันยากกว่าเดิมไง
ดีมาก อ่า
ยากกว่าอาหารอื่นๆมันก็สนุกดี
แต่ถ้าเรารู้อ่ะก็ง่าย หรือเปิดนมัสาเตก็คือได้ความรู้แล้วว่า
อืม
มันไม่ต้องไปแบบนั่งดูอาหารอินเดียแล้วก็แปลเป็นภาษาอื่นเลยอะคิดดูสิ
ใช่ เนี่ยแค่ แค่แค่ follow YouTube ที่เดียวได้หมดเนาะ
โอ้
เรียนไปด้วยเรียนภาษาไปด้วย
อืมได้เรียนภาษาไปด้วยโอ้ดี
ใส่นี้เสร็จนะก็เพิ่มน้ำนิดนึงนะโอ้โหนี่ก็ต้องใส่
อ่ะใส่นี้เสร็จ ค่ะ
haldi powder อะค่ะ
อันนี้มันขมิ้น
ใช่ขมิ้น
เห็นไหม
อาหารอินเดียไม่มีขมิ้นไม่ได้นะคะ
เก่งมาก ใช่ค่ะ
อันนี้ดีสำหรับร่างกายมาก ใส่ในนมกินก็ดีนะ ใส่ขมิ้นเสร็จก็ใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ
ใส่เกลือค่ะ
เกลือใช่ เกลือก็ประมาณสองสามช้อนตามที่ชอบ
น้ำมัก
ผัดไปสักพักนะ
เออ
อันนี้มันต้องผัดนานๆนิดนึง
ประมาณกี่นาทีคะ
เอาให้ประมาณสิบห้านาทีก็ได้มันจะได้ผักเละ
อ่า สิบห้านาทีนะคะก็
ๆอันนี้เสร็จแล้วนะ ก็ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึง น้ำนี่เติมเรื่อยๆเวลารู้สึกมันเริ่มแห้ง
อ่า ก็คือเติม เติมไปเรื่อยๆ ใช้สายตาดูว่า เอ๊ะ มันแห้งแล้วก็ใส่
เออใช่ ทำอาหารนี่ก็ต้องแบบดูไปเรื่อยๆเนาะ เติมตามที่คิดว่าถูก อันนี้เสร็จแล้วนะ หลังนี้ก็ใส่อาลูนะคะอา
อ่ะ ใส่มันคือมันฝรั่ง มันฝรั่งต้องเอาไปต้ม
ต้มในน้ำหน่อย มันจะได้แบบซอฟต์นะคะ
เออ มันจะแบบว่านิ่มๆอ่ะทุกคน มันจะเละๆอ่ะเนี่ยเนี่ย
นิ่มๆเออนิ่มๆ
มันอาลู เนี่ยมันฝรั่ง
ใส่เสร็จแล้วเนาะก็ผัดนิดนึง
อือหือ ใส่มันฝรั่งเข้าไปนี่ก็กลิ่นดี หน้าตาดีนะคะ
เราก็จะใช้ตัวนี้
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ภาษาภาษาอะไรก็ได้
ภาษาภาษาอังกฤษเป็น masher ครับ
ภาษาไทยก็คือที่บี้ อ๋อ วิธีการบี้ก็บี้แบบนี้เลยนะทุกคน
เนี่ยบี้ไปเรื่อยๆ
Amazing นะ
ดีเสร็จไปสักพักแล้วนะ
สิบห้านาทีเนาะ
สิบห้านาทีใช่ค่ะ
ดีสิบห้านาที ก็คือตอนนี้จะแยกกระทะออกก่อน เพื่อที่จะพักตัวนี้ไว้ แล้วก็เราจะทำมาซาลาซึ่งมาซาลาคืออะไรคะ เดี๋ยวค่อยรู้ ตอนนี้เนี่ยเราพักอันนี้ก่อน เราช่วยยกไหม
หนัก
เราเราช่วยยกไหม
ช่วยก็ได้มันหนัก
เราออกกำลังกายนะ
เราออกกำลังกาย
รู้ป่ะทุกคน เจ้าของรายการยกยังไงรู้ไหมจับมือเขาเป็นพิธี ไม่ได้ช่วยยกอะไรเลย อ่ะฉันก็
เสร็จแล้วนะก็
อ่ะเสร็จแล้ว
ตอนนี้กระทะก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ตอนนี้เนี่ยเราจะทำเหมือนผงมาซาลา
ใช่
ทำไมต้องทำคะ
คือมาซาล่าเอามาผัดแยกใช่ป่ะ มันจะได้แบบหอมขึ้นมา
อ่ะ
แล้วเวลาใส่ผักลงไปอ่ะ โอ้โห มาซาล่านี่แรงสดใจเลย
โอเคอ่ะเริ่มเลย
เริ่มต่อไปอีกรอบนะคะจีรา
ก็คือผงยี่หร่าเหมือนเดิม ก็คือเม็ดยี่หร่าเหมือนเดิม
ทีนี้ก็สองช้อนก็พอแล้วนะครั้งนี้ แล้วก็ใส่พริกบดของอินเดียค่ะ
อันนี้พริกป่นของอินเดียนะคะ สีแดง
เรียกว่าลาลมิร์ช
อ่า ที่คุณจะได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอินเดียและภาษาอังกฤษนะคะ
ประมาณสี่ช้อนก็ได้นะคะ จะได้เผ็ดๆและอร่อยอร่อย
สีช้อน ค่ะ อือหือ ต่อไปใส่อะไรคะ
แล้วก็ใส่ฮัลดี
แล้วก็ใส่ขมิ้นนะคะทุกคน
ช้อนหนึ่งนะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือกัรัมมาซาล่านะคะ
อ่า อันนี้เป็นผงผงพิเศษของอินเดีย ซึ่งถ้าคุณอยากได้ค่ะทำไงดีคะ ร้านลีน่าอินเดียสไตล์นะคะ อยู่ใน Facebook นะทุกคน search ไปง่ายได้มากลีน่าอินเดียสไตล์มีขายทุกอย่างนะคะ สากกระเบือยันเรือรบที่เป็นของอินเดียนะ
อันนี้เป็นมาซาล่าของ Pav Bhaji
เป็นมาซาลาของอาหารชนิดนี้เลยใช่ไหม
อาหารชนิดนี้เลย
อุ้ยต้องมีแล้วป่ะ
แล้วนะก็ผัดไปเรื่อยๆ
หอมมาก
ใส่ที่ทำเสร็จแล้วลงไป
อ่า อุ้ยเป็นสีสวยมาก
อาหารอินเดียดูเผ็ดนะ แต่จริงๆไม่ได้เผ็ดเท่าอาหารเมืองไทยหรอก
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เผ็ดกว่าก็คือเชฟและสานะ
ใช่ เชฟเผ็ด
เชฟก็ผิด
เชฟก็เผ็ด เชฟเผ็ด เชฟเผ็ดสุดยอดจริงๆ อันนี้ confirm
แล้วก็เกลือเป็นอะไรที่ตามคนชอบ
ค่ะ
อยากใส่เยอะเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่ก็ชิมไปด้วยใส่ไปด้วยเนาะ
อ่าชิมไปด้วยใส่ไปด้วย ก็ใส่โรยเกลือไปเลย
ใกล้เสร็จแล้วนะ
หอมแล้วกลิ่นดีมาก
หอมเป้า
หอมกลิ่นดี ต่อไปจะใส่นี่ใช่ไหมอ่าผักชี
ผักชี นี่ก็ผักชีเบนะ ผักชีเบ
ผักชีเบ
ผักชีนี่คนอินเดียชอบมาก คือไม่มีใครรู้ว่ามันมีกลิ่นยังไง แต่ว่าใส่ข้างบนให้มันตกแต่งอินเดียเนาะ
แต่งอาหารอะไรใดๆ
ให้มันสีเขียวๆข้างบนดู
อืม โอ้ใส่เนยด้วยเหรอคะเชฟ
ใช่ มันจะได้ยิ่งข้นแล้วก็อร่อย แต่ว่าใครไม่อยากอ้วนก็
เดี๋ยวเราลองชิม
ไม่ต้องใส่เนยก็ได้นะ
อืม ตอนนี้เนี่ยกลิ่นยิ่งหอม กลิ่นหอมมาก เตรียมขนมปังแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้พวกเราต้องเปลี่ยนกระทะนี้ให้กระทะสำหรับขนมปังนะ
อ่าอันนี้เสร็จแล้ว อ้าวเปลี่ยนอีกเหรอคะเชฟ
เอ้าเปลี่ยนเหรอคะเชฟ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะทำถึงตีห้านะคะทุกคน <laughs> next stage คุณผู้ชมอันนี้ตีสี่แล้ว
ใส่เนยนะ
ใส่เนย คือเขาเรียกว่าอะไรนะทำขนมปังให้ร้อน
ใช่ต้อง
อ่า
ใส่เนยนิดนึงก่อนเนาะ
ทำขนมปังให้ร้อนอ่ะ
แล้วก็ใส่ลงไปเลย สองนาทีนะคะ อย่าเอาให้ไหม้นะ
โอเค ทำสักสองนาทีไม่ต้องทำให้ไหม้
โอเค เตรียมพร้อมแล้วนะ
และ
อันนี้เสร็จแล้วเนาะเสร็จปุ๊บก็ใส่นี้ลงไปเลย
เอาโอเคเสร็จ
จะได้
อ่าตอนนี้เนี่ยเราจะใส่ลงไปแล้ว
มันต้องกินแบบจิ้มจิ้มด้วยกันเนาะ
นี่คือเสร็จแล้วกินแบบจิ้มกับขนมปังเลย
ใช่
หลายคนถามว่ากินกับโรตีได้ไหมคะพี่สา
โรตีก็ได้
ได้ หลายคนถามว่ากินกับข้าวได้ไหมคะพี่สา ได้หลายคนถามว่ากินกับข้าวเหนียวได้ไหมคะ
ข้าวก็ได้
ได้
ได้อะไรก็ได้
หลายคนถามว่ากินเปล่าๆได้ไหม ได้
กินเลยได้ไหมได้
ได้ เสร็จแล้วนะคะ
นามาสเต
เออเน่อะถามว่าตอนนี้เขารู้เรื่องไหมว่ามาทำไมไม่รู้นะคะ วิวันมาชิมให้หน่อยว่าเชฟสองคนเนี่ยทำอร่อยเอ้ยเชฟสองคนนะคะเชฟสองคนอ่ะว่าอร่อยไหมไอ้วันลองชิมหน่อยลูกอ่ะ
ครับอย่างแรกนะ
อ่ะ อ่ะเชฟให้น้องหน่อยค่ะอ่าชิมขนมปังนะ
ต้องฉีก ฉีกขนมปังนะ อาหารอินเดียกินกับมือยิ่งอร่อยเนาะแล้วก็จิ้ม
อร่อยอ่าพวกเราล้างมือแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะวิวันชิมซี
แค่จิ้มจิ้มนะ แล้วก็หากิน
วิวันวิวันเป็นเด็กกันพูดความจริงเลยว่าอร่อยหรือว่าไม่อร่อยพูดกับกล้องได้เลย
อืม
อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยมาก
จริงหรือเปล่า
จริง
อร่อยจนทนไม่ไหวเลยเนาะ
วิวันอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
วิวันไม่มีความเผ็ดหรือว่าความเค็มหรือว่ามันมีความอะไรบ้างไหมหรือแบบว่ากลมกล่อมได้เลย
มันเผ็ดแค่นิดเดียวครับ
อร่อยใช่ไหมเอาอีกคำหนึ่งไหม
ใช่
ได้ แต่ตอนนี้ให้สาให้สาลองก็ได้นะ
อ่ะให้สาลองดีกว่าอ่ะอันนี้คือ confirm จากวิวานแล้วนะว่าอร่อยนะคะ ซึ่งเด็กไม่โกหกนะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้แอบคายทิ้งไปแล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราชิมบ้าง อันนี้เนี่ยเคยไปชิมที่อินเดียมาครั้งหนึ่งซึ่งจำรสชาติได้
เฮ้ย
อ่ะนะลองชิมจำได้จำได้รสชาติที่อินเดียตอนนั้นกินครั้งหนึ่งนี่วิธีการกินนะทุกคน
ถ้าถ้าเหมือนนี่คือไปเปิดร้านได้เลยเนาะ
ใช่ร้อนหรือเปล่าสิอุ้ยเอาเครื่องหน่อยเอาเครื่องหน่อย
ใช่ ไม่ต้องทำอันนี้แบบบ้านนะครับ
เราบอกเลยนะว่ากวีตาทำดีกว่าอินเดียอีก
โอ้จริง
อืม
อยากร้องไห้เลยเนี่ย
คนที่ขายที่อินเดียตรงนั้นปิดร้านค่ะ ถ้ากวีตาไปเปิดที่อินเดียคือชนะ
เนาะ
อร่อย
ไม่ไปอินเดียไม่ก็มาเปิดที่เมืองไทยก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ แล้วที่เราชอบอะคือ เราว่าพริกหยวกอะพริกหยวกมันจะมีกลิ่นของมันที่แบบฉันคือพริกหยวก แล้วพอกินไปมันจะได้รสนั้นอะ
ใช่มัน
แล้วมีความหอมมากๆ
ถ้าทำเป็นเสร็จเสร็จก็ได้กลิ่นของทุกอย่างรวมเข้ามาหอม
ใช่ อร่อยแล้วก็กลิ่นเม็ดยี่หร่ากลิ่นอาลูคือแบบ อือหือโอ้โห อันนี้จะกะไปนิดนึงกินจะกะ
เชฟก็หิวแล้วเนาะทำตั้งนานขอกินบ้าง
ทำตั้งนานขอกินบ้าง
Hello guys,
อืม
today let's
อร่อยจริงๆเนาะ
อร่อย อร่อยจริงๆ
มันเผ็ดพอดีไหม
มันเผ็ดพอดี แล้วมันแบบว่า
อาหารอินเดียไม่ใช่เผ็ดทุกอย่างนะ
กลมกล่อม หอม อร่อยมากเลย
เค็มเผ็ดเติมได้เรื่อย
แล้วก็คือขนมปังนะ เป็นเนย อันนี้ก็มีกลิ่นเนยนะ เพราะเมื่อกี้เราแอบใส่เวฟด้วย
มันหอมหอมเลย
อร่อย อร่อย
ขนมปังอร่อยที่สุด
ขนมปังอร่อยที่สุด
จบเลย
ประมาณนี้แหละ สนุก เดี๋ยวเราจะทำอีกเยอะๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยขอบคุณพี่กวิตามากเลยนะคะที่กรุณานะสละเวลานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ของคนสวยแซ่บเนี่ยมาสอนสตรีทฟู้ดนะ แล้วก็ทุกคนทางบ้านเนี่ยสามารถเอาไปทำได้ที่บ้าน
ใช่เป็นอะไรที่ง่ายมาก
ใช่ จริงๆมันทำไม่ได้ยากเลย
อืมของก็ซื้อได้ง่ายๆเมืองไทยติดต่อเลยสา
ใช่ ดีอันนี้ดีนะคะดี
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพยายามทำสตรีทฟู้ดที่เริ่มจากอะไรที่มันเป็น signature ของอินเดียก่อน
ใช่
นะ ไม่ได้แบบหยิบไก่กามาทำ
ก็ติดติดตามเรื่อยๆติดตามติดตามเรื่อย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เชฟเราพูดภาษาไทยชัดให้อภัยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
ๆติดตามเรื่อยๆนะเดี๋ยวสอนเรื่อยๆสอนเยอะๆเลย
เขาตื่นตีห้าไปจากตลาดนะคะเบลอนิดนึงค่ะ เบลอ นะ
ยังไม่ได้ดื่มกาแฟ
อ่ะก็ฝากติดตาม
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าอาจะทำอะไรอีกคะก็รอดูเนาะ
รอดูใช่เดี๋ยว
เออเราก็ปิดรายการกันเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยถ้าเกิดแบบเอออยากให้เราทำอันนี้อยากให้เราทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้ามีอะไรที่อยากให้สอนต่อไปก็เขียนลงมาได้เลย้นะแชททำได้หมด
คอมเมนต์มาได เออเชฟทำได้หมดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยลาไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณเชฟอีกรอบหนึ่งนะ
ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
คุณจะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะต่อไปเนี่ยเราก็จะทำสตรีทฟู้ดที่เป็นแบบ signature ของอินเดียเนี่ยไปเรื่อยๆ อาจจะมีแบบขนมมีมีของหวาน
ของ
มีน้ำมีปลา มีปลาโลมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เพอเจอร์นะคะเนี่ยอ่ะก็รอติดตามกันได้เนาะวันนี้เนี่ยลาไปแล้วนะคะนมัสเตนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ sakaejai ด้วยนะคะ
ใจ sakaejai นะ
กด subscribe ด้วยนะ
सब इसको लाइक करना, शेयर करना और क्या क्या करना। अच्छा अच्छा अच्छा।